สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้เป็นอยู่ในรถเบนซ์ W124 220E นะครับผม เป็นโค้ด B แต่ว่าเป็นตัวประกอบเยอรมันนะครับคันนี้เอาโค้ดที่รถไปพิมพ์ได้เลย มันจะเขียนว่า Order Location ที่เยอรมนี นะครับผมก็เป็นตัวประกอบนอกแล้วเป็นเครื่องตองหนึ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไม่แปลงเป็น C E หน้าด้วย ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับผม มาอยู่พี่ก่อน แล้วก็ ภายใน สวยงามภายนอกสวยงามห้องเครื่องก็ดูดีมาก เพราะว่า ไม่มีชนนะคันนี้ เป็นเครื่องตองหนึ่งติดแก๊ส LPG แบบหัวฉีด เรียบร้อยแล้วนะผมก็ใช้งานได้เลยถังแก๊สก็ยังไม่หมดอายุ
สายฉีดน้ำระวังสายฉีดน้ำอ่ะระวังที่
นะจะกระซิบทำไมสายอะไร
สายฉีดน้ำไงตอนนั้น
ไหนสายฉีดน้ำ
ที่ตอนนั้นที่พี่แหวนให้หนูถ่ายอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยดู
สายมันทับกัน
ก็นี่ครับผม อันนี้เป็น ลืมบอกราคา 99,000 บาท
บาท
นะผมซึ่งถือว่าถูกมากถ้าเทียบระวังเดี๋ยวหนีบมือ ถ้าเทียบกับ รถ อีโคคาร์ก็ยังถูกกว่าเลยนะครับผม ก็ นี่นะครับผม อันนี้ก็ได้ทรงเป็นรถแบบว่าทำมาหมดแล้วก็คือเอาไปขับได้เลยนะครับผมก็
ดี
ล้อแม็ก AMG ขอบ 19 เหมือนเดิมอย่างที่ผมรีวิวผมก็พูดไปเหมือนเดิมเพราะว่ามันต้องลงคลิปตลอดไม่งั้นช่อง YouTube มันจะปิดการมองเห็นนะครับผมเอาหัวบังรถด้วย แล้วก็คันนี้เติมแก๊สตรงใต้รถครับผมไม่ได้เจาะตัวถัง นะครับ นี่ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับผมเติมได้ทั้ง
ตรงนี้มีดู
91 95 นะครับผม
นี่ด้วย
ก็คืออย่างที่ผมบอกนะว่าทรงมันดูดีมากรถคันนี้ ก้าวปิดฝาดิแล้วยืนข้างรถดิ โคตรเท่เลย นะ เปิดให้หมด นี่ครับผมอุปกรณ์ตั้งด่านเลยมีครบหมด นะครับผม นี่ ไม่มีชนหนักครับผมด้านหลังด้านหน้าทั้งคันไม่มีชนหนักรถใช้งานได้เลย ล้อใหญ่เบ้อเริ่มนะครับผมนั่ง4คนขูดซุ้มแน่นอนบอกไว้ก่อนนะครับผมปิดเลยปิดเลยลูก ถึงขั้นต้องปีนนะครับเอา ระวังหนีบมือ นี่ครับผมก็ นี่ถ่ายแบบว่าเงางามเงี้ยแต่จริงๆรถยังไม่ได้ล้างนะทุกท่านก็แต่ก็สีมันสวยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด นะ พี่เปิดเอง
ไปดูคลิปแรกมันจะสวย
นี่ ไปดูคลิปที่ภายในมันสว่างกว่านี้ก็ได้นะครับผมก้าวไปเปิดประตูฝั่งนู้นหน่อยดิให้แสงมันเข้าหน่อย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกท่าน ดีมากนั่นแหละเปิดไว้ เนี่ยผมแสงเข้าแล้ว ภายในสวยงามมาก เบาะหนังนั่งนิ่มสบายมากนะครับผมแล้วก็ ลืมบอกปิดไปได้เลย หัวหมอนคันนี้ใช้ไม่ได้ก็เหมือนเบนซ์คันอื่นทั่วไปครับผมมันเป็นเหมือนกันแต่ว่าม่านหลังขึ้นลงได้ปกติ ไฟมีครบหมดนะครับผม แจ่มมากครับปิด ส่วนด้านหน้านะครับผม พวงมาลัยนี่ไม่มีแบบว่ารอยแบบว่าหลุดหรือแทะรอยหนูแทะอะไรนะผมนี่แล้วก็
ขูดขีด
ด้านหน้าอ๋อพวงมาลัยก็จะมีขาดตรงแต่หนึ่งกดไปตรงที่มันขาดที่ก้าวให้คนเห็น มันขาดเฉยๆนะผมก็แต่ดังปกติ แต่ภายในถือว่าเนียนแทบจะ 100% เลยผมว่าคันนี้นะเพราะว่าช่องแอร์นี่ไม่มีแตกลายไม้ยังสวยอยู่เลยนะครับผม
พี่อย่าแขนลื่นเลย
ฮะ
พี่อย่าแขนลื่นเลย
ขาไม่ถึงอะเนี่ยนี่ครับผมหัวกุญแจ ก็ สวยงามครับผมภายใน เบาะเบอะสวยงามหมดนะครับผม ทุกอย่าง ลงมาเก้า ก็ ที่ผมบอกว่าคันนี้เอาไปก็ทรงนี้ก็หล่อได้เลยนะครับผม ใครอยาก เอาไปแล้วก็ได้เงินก็เอาล้อไปขายนะครับผม <laughs> ก็เท่ากับคุณจะซื้อรถคันนี้แค่ กี่หมื่นเอง แค่ 70,000 กว่าบาทเองนะครับผม
หวังที่อยู่เขา
แต่คันนี้ผมขายพร้อมล้อทุกอย่างเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดภาษีปี 68นะผม ราคาเท่าไหร่เก้า
99,000 บาทครับ
เป็นไงสวยอะ
สวยครับ
ราคา 99,000 บาทใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไว้ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ